ไปกันต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะคะได้มีการจัดสัมมนาสำรวจเอกสารและเผยแพร่องค์ความรู้ค่ะการจัดทำทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำแห่งชาติประจำปี 2567 ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ที่ห้องวิวแม่น้ำโขงค่ะโรงแรมฟอร์จูนวิวโขงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติกรมศิลปากรค่ะได้จัดสัมมนาโครงการสำรวจเอกสารและเผยแพร่องค์ความรู้การจัดทำทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำแห่งชาติเพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่เอกสารมรดกความทรงจำโดยมีนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรเป็นประธานเปิดโครงการสัมมนาค่ะมีนายกมนาถจักรวาลวิเวศศรีพุทธารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมผู้แทนหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษาค่ะนักวิชาการเครือข่ายศาสนาชุมชนท้องถิ่นตลอดจนประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมสัมมนากว่า50คนค่ะซึ่งในการนะคะก็มีการบรรยายมีการอภิปรายแบบกรอกข้อความค่ะเพื่อนำเสนอขึ้นทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำแห่งชาติพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่หน่วยงานต่างๆที่ได้รับการขึ้นทะเบียนทั้ง3ระดับค่ะการนำเสนอเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำแห่งชาติจำนวน2เรื่องและการศึกษาดูงานณวัดศรีชมชื่นอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมและหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนครพนมค่ะ
โดยโครงการสำรวจเอกสารและเผยแพร่องค์ความรู้ การจัดทำทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำแห่งชาติ ประจำปี 2567 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29-30 พฤษภาคม 2567 ที่จังหวัดนครพนม เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำเอกสาร และนำเสนอขึ้นทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำของประเทศไทย ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับโลก ตลอดจนสร้างเครือข่ายให้กับหน่วยงานของรัฐและเอกชน สถาบันการศึกษา และปราชญ์ท้องถิ่น ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์และเผยแพร่เอกสารมรดกความทรงจำที่มีอยู่ในประเทศไทย มีทะเบียนเอกสารมรดกความทรงจำระดับชาติสำหรับการศึกษาเรียนรู้ และเผยแพร่อย่างกว้างขวาง พร้อมนำเสนอยูเนสโกเป็นเอกสารมรดกความทรงจำแห่งโลกต่อไปครับ